สวัสดีครับ ผมเนตรนภา ดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ซ่อมบำรุงเจ้าส้มลายเสร็จแล้วครับ ก็เหลือวาเลนไทน์กำลังทำอยู่ครับ อาจารย์ชูได้ขึ้นไปลองดูว่าหลวมตรงไหนอีก ใส่แผ่นชิม
อันนี้ก็คือ
เข้าได้แต่ออกไม่ได้ อ้าวหนีบอีก ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเราออกแล้ว ต่อเข้า ตาโอมาถึงทีมงานแล้วครับ มาเช็ครถครับตาโอ หลุดแล้ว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  มืออะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าให้เดือด เดือดต้มทิ้งอย่าง ทุบมา มัน ที่มันนี่ซื้อบัญชีใหม่นี่ ไม่อย่าเพิ่งไปความนะ
อันไหนที่มันเข้าไม่ได้ตัวนี้
อัน
ไม่รู้ว่าตียังไงแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
ตัวนี้แหละ เอาไปขวาน ต่อแก๊สนี่
เทนากันแรง
ไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้วอาจารย์ชูไม่ได้เลยราคานั้นนะ
1,500
อาจารย์ชูไม่ได้แล้วซื้ออะไร มาเปลี่ยนแล้ว เอ้ย1,500เลย
ด้วยพี่ดาเลยนะ
โอ้ยดาขับไม่ได้เราล้อบุ้งหมดแหละ
เดี๋ยวจะไปถามเครื่องอีกทีนึงอยู่ร้าน ช่างเตอร์
ล้อดุ้งหมด
นี่รถตาโอ
มันต้องใส่ล้อแม็กน้องนนท์แหละล้อแม็กน้องนนท์
วิ่งดีไหมพี่
มันบิดไม่ได้มันวอด
วูบ
มันต้องเป็นคาร์โบเดิมนี่คาร์โบเด็ด
อ๋อ คาร์โบเด็ด
เดี๋ยวมีตังค์ก็เปลี่ยนโช้ค
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไฟได้ไหมนี่
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ไม่ได้
หมดวิกก็300แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเนตรนภาดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ